โอเคครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน Liam tong นะครับผมหรืออ่าคนกวางตุ้งฮ่องกงเรียกเทิงไวจีนะจะเป็นอีกด่านหนึ่งของฮ่องกงครับที่เชื่อมต่อระหว่างฮ่องกงกับ Shen Zhen ครับด่านนี้เดินทางสะดวกสบายครับเพราะด่านฮ่องกงกับด่าน Shen Zhen อยู่ในตัวอาคารเดียวกันครับทุกท่านครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูทางขึ้นนะครับที่จะเข้าไปที่ด่านครับ อ่านะครับตรงมาทางนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยแหละครับผมจะเป็นทางขึ้นครับ จะเป็นทางขึ้นที่เราจะเดินขึ้นไปที่ด่านนะครับผมนะขึ้นไปที่ด่านเพื่อจะข้ามไปที่อ่า Shen Zhen นะครับผมอ่าที่จะข้ามไปที่ Shen Zhen ด่านนี้สะดวกสบายครับผมมีห้องน้ำอ่าใครที่ยังไม่ได้กดตังมามีตู้ เอ ที เอ็ม กดตังด้วยนะครับผมตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้นะครับผมอันนี้ให้ดูทางขึ้นเฉยๆนะครับเพราะวันนี้ผมไม่สามารถที่จะขึ้นไปรับ อ่าขึ้นพาขึ้นไปตรงที่ด่านได้เพราะตรงนี้นะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับผมผมก็มารับลูกทัวร์นะครับที่จะข้ามมาจากที่ Shen Zhen แค่นั้นนะครับอันนี้จะเป็นทางขึ้นครับ เดินบันไดเลื่อนขึ้นไปสองชั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ขารับครับขาเข้ามาฮ่องกงครับ อ่านะครับขาที่เข้ามาฮ่องกง นะครับเนี่ยก็จะมีคนจีนนะครับข้ามมาเที่ยวที่ฮ่องกงกันเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ขนาดเป็นวันที่ อ่านะครับเป็นวันที่มีพายุเข้านะครับผม อ่าเป็นวันที่มีพายุเข้าคนก็ยังข้ามมาเที่ยวเยอะเช่นกันนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นที่จอดรถสำหรับรถเมล์นะครับผม อ่าเนี่ยป้ายรถเมล์นะครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นป้ายรถที่รับกรุ๊ปทัวร์ครับ เนี่ยป้ายรถรับกรุ๊ปทัวร์ครับผม แล้วก็เนี่ยอ่ารถเมล์ครับ อ่าเนี่ยครับผมรถเมล์สองชั้นแท็กซี่ก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่าใครจะไป ลงที่อำเภอไหน ก็อ่าดูตามป้ายได้เช่นอ่ารถ บี แปด นะครับจากนะครับผมไปลงที่ไตโปแล้วก็ซาถินนะครับผมนะ บี เจ็ด ไปลงที่ฝันแรงแล้วก็ส่งสวยครับ อ่านี่นะครับทุกท่านครับ อ่า บี เจ็ด บี แปด อันนี้เข้าในเมืองซาถินนะครับผมถ้า บี แปด นะครับไปลงที่ซาถินเดินไปนิดนึงก็จะไปถึงที่วัดชายกง ซาถินครับสะดวกสบายมากครับ อ่า นะครับให้ทุกท่านดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านไหน อยากจะมาใช้ด่าน Liam tong ตรงนี้นะครับด่าน Liam tong ตรงนี้นะครับก็เดินทางสะดวกครับ ถ้าเดินทางโดยรถไฟก็ มาลงที่ซาถิ่นนะครับนั่งจากมงก๊ก มาลงซาถิ่นนะครับหรือจากสถานีไหนก็แล้วแต่มาลงซาถิ่นมานั่ง บี แปด ครับ อันนี้จะเป็นขาเข้าครับอันนี้จะเป็นขาเข้า อ่านะครับ หรือใครอยากจะลองมินิบัสนะครับผมมินิบัสนี่ก็ประมาณ ยี่สิบ ที่นั่งนะครับ ห้าสิบเก้า เอส นะครับผมที่ขึ้นที่ตรงใกล้ๆสถานีรถไฟส่งสวยนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับอันนี้ก็ผมก็จะมารอรับลูกทัวร์อยู่บริเวณนี้นะครับหลังจากที่ลูกทัวร์ผ่านตมจีนแล้วก็มาผ่านตมฮ่องกงแล้วก็จะลงมาหาผมที่บริเวณตรงนี้นะครับผมจบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะท่องเที่ยวกับเรานะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเรามีพาท่องเที่ยวฮ่องกงเป็นหลักครับแล้วก็จีนครับผมมาเก๊าจูไห่ครับ Shen Zhen ครับถ้าสนใจอยากจะท่องเที่ยวกับเราทักมานะครับสวัสดีครับ